นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อดีตรักราคีร้าย ตอนที่สอง บ่ายของวันถัดมา พร้อมกับความร้อนจัดของฤดูร้อนในจังหวัดเชียงราย อาทิตย์ยกมือบีบขมับ เขาแห้งหนักมาก และเฝ้าคิดถึงค่ำคืนที่ผ่านมากับสภาพล่อนจ้อนของเขาณเวลานี้ มโนสำนึกได้กลิ่นหอมจากน้ำหอมราคาแพงบนหมอนของเขา กลิ่นน้ำหอมของคุณหนูอลิสรา ใช่เขาจำได้ คุณหนูอลิส เขาครางออกมาอย่างเจ็บใจ เพราะสายตาคมที่พร่ามัวมองไปรอบๆห้องแล้วพบเศษผ้าราคาแพงที่เขาจำได้ว่ามันคือชุดของเธอ คุณหนูที่แสนเอาแต่ใจคนนั้น นี่เขาทำอะไรลงไป หลายวันมาแล้วที่เขาทำตัวไม่ได้ความ เอาแต่เมามาย ไม่เป็นผู้เป็นคน จนเขาคิดว่าพ่อเลี้ยงภาณุคงอยากจะไล่เขาออกจากไร่เต็มแก่ ซ้ำร้ายเขายังกระทำการชั่วช้าด้วยการขืนใจลูกสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวของพ่อเลี้ยงภาณุ บ้าเอ๊ย เขาสบถด่าออกมาอย่างหัวเสีย เพราะเหล้าตัวเดียวแท้ๆที่ทำให้เขาต้องมาประสบกับสภาวะมึนงงเช่นนี้ เขารีบเดินโซซัดโซเซเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำเย็นๆเพื่อให้สมองของเขาโปร่งโล่งขึ้น ก่อนจะรีบแต่งตัวแล้วรีบไปหาเธอ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง ในที่สุดเขาก็รีบขึ้นไปบนบ้านหลังใหญ่ที่ซึ่งควรจะมีพ่อเลี้ยงภาณุและอริสรา ทว่าเขากลับเจอเพียงสาวใช้ที่เก็บผ้าของอริสราลงมาจากห้องนอนของเธอ เขาเห็นตะกร้าผ้าในมือของเด็กสาวแล้วขมวดคิ้ว เพราะเขาเห็นเสื้อของเขาในตะกร้านั่น เขาเองที่ฉีกเสื้อผ้าของเธอ เธอจึงสวมเสื้อของเขากลับมาที่บ้านสินะ อ้าว ซัน มาทำอะไรที่นี่ล่ะ แล้วนี่อาการดีพอจะกลับมาเป็นมือขวาของฉันหรือยัง พ่อเลี้ยงภาณุทักเขา อาทิตย์ตกใจเล็กน้อย เพราะเหตุการณ์ที่เขาก่อเอาไว้ แต่เขายังอุตส่าห์ฝืนตอบตะกุกตะกัก ครับพ่อเลี้ยง ผมคิดว่าผมดีขึ้นแล้วครับ เขาตอบทั้งที่หน้าคมอย่างซีดเซียว อืม ดี งั้นก็รีบกลับมาช่วยงานของผมได้แล้ว บอกตรงๆว่าตั้งแต่คุณเป๋ไปนี่ งานในไร่มันก็สะดุดไปหลายอย่าง เจ้านายผู้ใจดีบอก แล้วเดินเข้ามาตบไหล่ลูกน้องเสียงดังฟังชัด เออ พ่อเลี้ยงครับ แล้วคุณอลิสเธอไม่อยู่หรอครับ พอเขาถามออกไปแล้วต้องกั้นใจฟัง กลัวว่าเจ้านายจะรู้พฤติกรรมเร็วๆของตน อ้อ คุณหนูจอมวีนลูกสาวของผมน่ะหรอ เก็บเสื้อผ้าไปกรุงเทพนู่น เห็นว่าอยากจะทำเรื่องไปต่อโทเมืองนอก ผมก็ไม่รู้จะห้ามยังไง เลยได้แต่ปล่อยให้ไป คงจะสัก สามถึงสี่ ปีละมั้งกว่าจะยอมกลับมาช่วยพ่อคนนี้ คำบอกเล่าของพ่อเลี้ยงภานุทำให้อาทิตย์ค่อนข้างจะตกใจ เรี่ยวแรงของเขาตกลงไปมากกว่าครึ่ง ถึงแม้เขาจะกลัวพ่อเลี้ยงภานุ แต่เขาก็พร้อมจะรับผิดชอบ ทว่าเธอกลับหนีเข้าไปอย่างนี้ แล้วเขาจะทำเช่นไรได้ ทว่าคนอย่างนายอาทิตย์ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ ตอนนี้เธออยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว ยิ่งการได้พบกันครั้งนี้ตอกย้ำให้เขาล่วงรู้ถึงความปรารถนาของตัวเขา แม้ว่าเธอจะไม่ยอมรับคำขอโทษจากเขาก็ตามที แต่เธอจะไม่มีทางปฏิเสธความรับผิดชอบจากเขาไปได้ แม้เธอจะพยศตามประสาคุณหนูที่ถูกตามใจมาตั้งแต่ยังเล็ก ความหยิ่งยโสทะนงตนและหัวใจของเธอเอง ที่เคยมอบให้เขา เขาอาจจะช่วงชิงมันกลับมาให้ได้ สายตาคม จับจ้อง เรือนร่างระหงตรงหน้าด้วยความต้องการจะเอาชนะ ทว่าดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเขาเองที่ลุ่มหลงมนต์เสน่ห์ของเธอเข้าให้แล้ว ท่วงท่าเยื้องย่าง แม้จะกระฟัดกระเฟียดไปนิดแต่ก็ดูเย้ายวน สะโพกกลมกลึง ยามเดินเสริมให้ดูกลมกลึงชวนมองมากขึ้น เขาอยากจะดึงเธอมากอดไว้แต่ก็ทำไม่ได้ ก่อนร่างระหงจะเดินพ้นท่าอากาศยาน ข้อมือบางก็ถูกดึงเอาไว้ หญิงสาวหันมามองเขาด้วยความไม่พอใจ รถอยู่ทางนี้ น้ำเสียงอันสุภาพเปลี่ยนเป็นห้วนสั้น ซ้ำยังไม่ยอมปล่อยข้อมือบอบบางของเธออีกด้วย เขาดึงเธอไปที่รถ แม้เธอจะขัดขืนทว่าแรงชายกับหญิงต่างกันมาก จึงเกิดภาพยื้อยุดกระทั่งมาถึงที่จอดรถที่ ของท่าอากาศยาน เขายอมปล่อยข้อมือของอริสราเพียงเพื่อจะปลดล็อกประตูและเปิดประตูรถให้กับหญิงสาว ไม่ ฉันจะกลับของฉันเอง เธอดื้อดึง พร้อมกับคว้าเอากระเป๋าเดินทางที่วางอยู่ใกล้ๆติดมือมาด้วย แต่ก่อนที่จะทันก้าวเดิน เสียงทุ้มขู่ขึ้นเสียก่อน ถ้ากล้าเดินไปแม้แต่ก้าวเดียว ผมจะจับคุณตีก้นเหมือนเด็กเล็กๆ เอาให้อายคนทั้งสนามบิน เขาประกาศกร้าวอย่างวางอำนาจ ขณะยืนจ้องเธอ อลิสลาขบกรามแน่น รู้สึกโกรธเขาเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันทีทันใด เขาอวดดี กล้ามายืน กล้ามายื่นคำขาดกับเธอแบบนี้ คุณหนูที่เอาแต่ใจไม่ยอมใคร เชิดหน้าด้วยความหยิ่งยโส เขาเป็นใครจะมาออกคำสั่ง เดี่ยวขางามเดินกระแทกเท้าตามแรงอารมณ์โกรธเกรี้ยว เพี้ย มือหนาที่แสนรวดเร็ว คว้าและฟาดฝ่ามือเพื่อตีก้นอวบตึงของหญิงสาวตามที่เขาขู่เอาไว้จริงๆ โอ๊ย อีบ้า เขาฟาดก้นเธอถึงจะไม่แรงนัก แต่ก็ได้ยิน ขณะที่เธอพยายามสะบัดกายให้ออกจากการเหนี่ยวรั้งของเขา เธอถลึงตาใส่เขาอย่างเอาเรื่อง คาดไม่ถึงว่าเขาจะกล้าทำกับเธอถึงขนาดนี้ คนบ้า กล้าดียังไง เธอตวาดเสียงแหลม และเมื่อมองไปรอบๆตอนนี้เอง ถึงได้รู้ว่าผู้คนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เริ่มหันมามองทางเธอกับเขาอย่างสงสัย ถ้าคุณยังไม่ยอมกลับขึ้นรถดีๆ ผมจะทำให้คุณอายมากกว่านี้แน่ คำด่าของเธอไม่กระเทือนหูของเขา แถมคนสั่งยังทำหน้าดุจนดูน่ากลัว ฉันจะฟ้องคุณพ่อว่าคุณทำมารยาททรามใส่ฉัน สุดท้ายคุณหนูเอาแต่ใจก็ยกเรื่องพ่อมาบังหน้า ตอนนี้เธอโกรธเสียจนอยากจะฆ่าเขา ความโกรธเกลียดที่เธอมีตลอดระยะเวลาหลายปี เทียบไม่ได้เลยกับความโกรธในหนนี้ แต่แทนที่เขาจะหวั่นเกรงในคำขู่ เขากลับย่างสามขุมเข้าหา จนมาหยุดยืนอยู่ใกล้ๆ แน่จริงก็ฟ้องทุกเรื่องเลยสิคุณหนู อย่าลืมฟ้องเรื่องที่ทำให้คุณหนูต้องหนีเตลิดไปเมืองนอกด้วยล่ะ คราวนี้ความโกรธหายเกลี้ยง นอกจากจะอาย เธออ่อนแรงแทบไม่รู้ตัว ความพยายามมากมายตลอดเวลาหลายปี เพื่อจะลบเลือนฝันร้ายนั้นกลับกลายเป็นศูนย์ ร่างบางสั่นเทา บอกไม่ถูกว่าเธอควรจะรู้สึกเช่นไร ไปขึ้นรถเร็วเข้า อย่าให้ผมต้องรอนาน เสียงเตือนจากเขาดัง ดังขึ้นอีก และเขาก็พยายามดึงข้อมือของเธอไปที่รถอีกครั้ง ขึ้นไป เขาขู่ ทว่าอลิสรายังยืนเฉย ตามประสาของคุณหนูที่เอาแต่ใจ จบแล้วนะคะ อดีตรักราคีร้ายตอนที่สองนะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ อ๋อ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าทำไมหมู่นี้ไม่ไม่ลงรูปหน้าพระเอกหรือนางเอก ตาต้องขออภัยด้วยนะคะ ตาจะลงเฉพาะรูปที่มีการขออนุญาตแล้วนะ หรือรูปที่ไม่เสี่ยงต่อการจะโดนฟ้องร้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถเอารูปใครมาลงเป็นหน้าปกได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ฟ้องร้องเราได้เนาะ แล้ว YouTube เขาก็จะแบบเอาจริงเอาจังกับเราเนาะ ก็ตาก็เลยไม่อยากมีปัญหานะคะ เลยตัดสินใจทำอะไรแบบง่ายๆไปก็แล้วกันเนาะ ก็จินตนาการเอาเองก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตาก็ไม่อยากมีปัญหานะคะ เท่านี้ตาก็มีปัญหาจะแย่อยู่แล้วเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ถ้าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อย่าลืมจ่ายผู้ชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะ ตาจะได้มีเงินเดือนไว้กินไว้ใช้เนาะ สำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ